เมื่อคืนคืออยากกินปาท่องโก๋มากคิดในใจว่าตื่นมาต้องกินปาท่องโก๋ให้ได้กินปาท่องโก๋ให้ได้แต่ว่าก็รู้สึกผิดเพราะปกติก็ไม่ค่อยกินแป้งทอดอะไรพวกนี้เป็นประจำคือกินเก่งแต่ไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงอ๋อทางออกมีค่ะ ก็กินปาท่องโก๋และเครื่องดื่มก็คือ SLANDAR ชาไทยไงคะ มันก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดมากเพราะว่า SLANDAR ชาไทย60 แคลเองไงแล้วก็คุมหิวด้วยจะได้ไม่ต้องกินหลายชิ้น จะได้ไม่ต้องฟาดปาท่องโก๋หลายชิ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นทางออกที่ดี 0% น้ำตาล 0% ไขมันทรานส์นะคะแล้วก็คุมหิวช่วย burn ด้วยเพราะฉะนั้นในวันที่เราอยากแบบนี้ ก็ กินร่วมกันได้จ้ะนี่ วันนี้จะดื่มร้อนนะคะเพราะว่าดื่มเย็นมาบ่อยแล้วดื่มร้อนกินกับปาท่องโก๋แล้วก็เข้ากันดีจ้ะ อุ้ยแต่มีตึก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  ซะเลยนะซะเลยนะอยากมาก ขอหน่อย เหมือนนั่งดื่มอยู่แถว หาดใหญ่สงขลานะคะ รสชาใต้เลย ถ้าจะกินแบบตอนเด็กๆทำยังไงนะ จิ้มเลยค่ะ ร้อยค่ะร้อย อากาศดีๆนะคะลองออกมานอกบ้านแล้วก็นั่งจิบชาค่ะจิบ SLANDAR ชาไทย โอ๊ยดีจังเลยอะ กะจากป้าสัก5 ตัว แต่เดี๋ยวคุณเขาก็ทำให้เราอิ่มแล้วจะได้กินได้ไม่ต้องเยอะไม่ต้องรู้สึกผิดมาก แล้วก็คุณคนนี้ก็ยังคงเป็นดาวเด่นนะจ๊ะ ทุกวัน SLANDAR Drink ค่ะ วิซี 200% ชงทุกวัน ดิฉันกับลุงเอดื่มทุกวันค่ะ ไปเร็วไปชงชาเร็ว